ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ช่างจะมาต่อล้อ จักรยานไฟฟ้านะครับ เล็กนะครับ ขนาดเล็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นบัตเลต24 โวลต์นะครับ ของเดิม 250 วัตต์นะครับ ตัวนี้กล่องใหม่ ก็วัตต์ก็จะเยอะกว่านิดนึง ก็จะ ใช้กันได้นะครับ 350 วัตต์นะครับ ตัวนี้แต่ว่าโวลต์ยังเป็นโวลต์เดิมนะครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มต่อกันเลยนะครับ อันดับแรก ใส่สีให้ตรงนะครับ เหลือง เนี่ยนะครับ แล้วก็ต่อไฟเข้านะครับ ช่างจะไปเอาไฟเอาแบตเข้า แล้วต่อเซ็นเซอร์ก่อนนะครับ เติมมา เซ็นเซอร์ก็แดงตรงแดงดำตรงดำนะครับ นอกนั้นก็จะเป็น เหลืองเขียวน้ำเงินนะครับ แต่ตัวใหม่มาเนี่ยเขาจะเป็น ขีดนะครับ ขีดเหลืองนะครับ เขียวน้ำเงิน ก็ สัญลักษณ์ก็ตามนี้เลย ก็จะมี สายเรียนรู้ คันเร่งนะครับ แล้วก็เบรกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้คือ โลเบรกนะครับ ก็คือเบรกต่ำนะครับ ตัวนี้ก็คือ control นะครับ เป็นคันเร่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็น หน้าปัดนะครับ ตัวนี้ก็เป็น เข้า คอมพิวเตอร์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวช่างจะเอาไฟเข้านะครับ เป็นไฟ 24 โวลต์นะครับ ครับ ก็ต่อไฟเข้าแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหมือนสวิตช์กุญแจนะครับ เปิดปิดนะ ก็เปิดนะครับ พอเปิดแล้วก็ เดี๋ยวให้ดูมุมสูงนะครับ แล้วก็ตัวสีขาวเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ คู่นี้นะครับ ก็จิ้มกันครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้เขาหมุนเพื่อเรียนรู้นะครับ แล้วก็ถอดออกนะ จิ้มนะครับ แล้วก็ดูว่า ตอนนี้เขาหมุนถูกทางหรือเปล่านะครับ เขาหมุนไปทางนี้นะครับ ก็ถ้าตามล้อนี่ก็คือเขาหมุน ทวนศรนะครับ ลูกศรเขาให้หมุนไปทางนี้นะครับ ลูกศรนะ ก็จะจิ้มอีกทีหนึ่งนะครับ จิ้มนะครับ แล้วก็ถอดออกนะครับ โอเคเนี่ยก็ได้ทิศทางที่ถูกต้องแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาต่อสายคันเร่งกันเลยครับ สายคันเร่ง สายคันเร่งคือตัวนี้นะครับ ก็ปิดสวิตช์ก่อนนะครับ ก็ดูดำให้ตรงดำนะครับ เนี่ยสายไม่ตรงกันนะครับ ก็จะทำการ ย้ายสายนะครับ ก็จะเอาดำมาไว้ตรงริมนะครับดำไว้ตรงริมนี้ นี่นะครับก็ ถอดปลั๊กไฟออกก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เดี๋ยวไล่เก็บสายตรงนี้ก่อนนะครับ มีหนูแทะนะครับ หนูแทะแล้วก็สายขาดนะครับ แล้วก็จะมีฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็สายช็อตนะครับ เดี๋ยวไล่เก็บงานแป๊บหนึ่งนะครับ ครับนี่ก็ต่อสายเสร็จแล้วนะครับ ก็มา เช็คไล่ปลั๊กเบรกนะครับ เบรกนี่ก็ นี่ก็ได้เบรกแล้วนะครับ ส่วนพวกนี้ก็จะไม่เกี่ยวกับกล่องนะครับ พวกนี้นะ พวกนี้ไม่ได้เกี่ยวกับกล่อง เป็นไฟชาร์จไฟ ตัวนี้เป็นไฟชาร์จนะครับ ตัวนี้ไปไหนนะ โอเค ตัวนี้ก็ต่อ เสียบปลั๊ก ครับนี่ก็ต่อเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ หาสายเจอแล้วนะ ตัวนี้ก็เป็นสายชาร์จนะครับเหมือนเดิมนะ ตัวนี้ก็เป็นคู่ที่ถามไปนะครับ ตัวนี้ก็ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นไฟเปิดไฟจ่ายนะครับ นี่ก็แบต24 โวลต์นะครับ24 โวลต์ก็ต่อเข้าตรงนี้เลยนะครับ ที่เดิมนะครับ สายหางปลา2เส้นนะ แล้วก็เร่งเลยนะครับ ก็จะวิ่งได้ประมาณ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตัวนี้นะ ก็ถ้าเราเบรกนะครับ ถ้าเบรกปุ๊บเขาจะหยุดนะครับนี่นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเบรกปุ๊บ ถ้าเร่งค้างไว้อยู่แต่เบรกนะก็จะหยุดโอเคครับ ก็เป็นนั้นว่าเรียบร้อยนะครับ ใช้ได้ ตรงนี้ก็ถ้าปิดสวิตช์ก็ เป็น โอเคครับ งานก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่วน FC ที่มาดูนะครับ ตัวนี้ก็บอก สายแบบละเอียดนะครับนี่นะครับ ไอ้รถล้อเล็กๆนะครับ ล้อ6 นิ้วนะ ประมาณนี้นะครับ ชุดนี้เป็นชุดคันเร่งนะครับนี่คันเร่ง ตัวนี้เบรกนะครับ เบรกต่ำ ตัวนี้เป็นไฟ B ไฟ IG นะครับ ตัวนี้แบต 24 โวลต์นะครับ B บวก B ลบ ตัวนี้สายมอเตอร์ก็ต่อเข้าสีปกตินะครับ Hall sensor โอเคครับ คลิปนี้ก็ จบคลิปแค่นี้นะครับสำหรับ FC ใคร สนใจก็ฝากกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ